สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง เอมมี่ ชาแนล อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะเว็บหาเงินนะคะ หรือแอปหาเงินเนาะตัวนี้นะคะเราสมัครเสร็จนะคะ เราจะได้รับทุนนะคะ หรือเงินนะคะจำนวน หนึ่งร้อย บาทเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ฟังไม่ผิดเนาะได้รับเงินนะคะฟรีจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะคะ ทุกคนเพื่อที่เราจะมาทำนะคะ หรือมาสร้างกำไรเนาะนะคะทุกจะมาอยู่ในหน้านี้นะคะ ก็คือเราต้องทำการสมัครก่อนเนาะนะคะเดี๋ยวเอ็มจะทิ้งลิงก์สมัครนะคะ ไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ เดี๋ยวเอ็มจะไปสอนวิธีการสมัครอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะเป็นการสั่งซื้อของนะคะ แบบหลอกๆเนาะนะคะ ทุกคนให้เรานะคะเอาตัว หนึ่งร้อย บาทนี้นะคะ มาสร้างทุนนะคะ สร้างกำไรนะคะเพื่อกินเปอร์เซ็นต์นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะได้เงินนะคะ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้จากเขานะคะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธีการเล่นนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะเราไปดูวิธีการสมัครเลยนะคะ พอทุกคนนะคะคลิกลิงก์นะคะ ใต้ล่างคลิปเอ็มแล้วนะคะ มันก็จะเด้งมานะคะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนก็คือนะคะเขาจะให้เรานะคะทำการสมัครนะคะ วิธีการสมัครนะคะก็ไม่ยากเลยเนาะนะคะ เขาจะให้เรานะคะใส่เบอร์มือถือของเรานะคะ ใส่รหัสผ่านนะคะ ทุกคนแล้วนะคะให้เรานะคะกดที่คำว่านะคะ รหัสแล้วก็ให้กดคำว่าส่งตรงนี้นะคะ ทุกคนแล้วให้เรานะคะรอรับนะคะตัวที่เขาจะส่งรหัสมาให้เราตรงที่เขียนคำว่ารหัสเลยนะคะ ทุกคนพอเขาส่งมาแล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะกดมาที่คำว่าลงทะเบียนเนาะพอเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเขาก็จะให้เรานะคะ ลงทะเบียนนะคะไม่ใช่นะคะ เขาจะให้เรานะคะเข้ารหัสนะคะ ก่อนที่เราจะทำการนะคะเข้าไปเล่นเนาะนะคะ ก็ให้เรานะคะใส่เบอร์มือถือตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านตรงนี้เนาะนะคะ เอ็มจะขอใส่รหัสผ่านสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าเว็บเลยนะคะ ทุกคน พอเรานะคะเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนวิธีการเล่นนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นนะคะสมาชิกนะคะ แอล วี นะคะหนึ่งนะคะก็คือก็คือทุนนะคะที่เราได้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ทุกคนอันที่เขาเขียนว่านะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะตรงนี้นะคะให้เรานะคะคลิกเข้าไปเลยอันนี้สำหรับสายฟรีนะคะ ทุกคนที่เราได้นะคะเงินหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทุกคนเขาก็จะเขียนมาว่านะคะ แอล วี นะคะหนึ่งนะคะสูงกว่านะคะ ก็คือจะเป็นจำนวนของเขาเนาะหรือเป็นจำนวนของสมาชิกนะคะหนึ่งร้อยบาทนี้ก็คือทุนนะคะที่เขาให้เราเนาะอัตราค่าคอมมิชชั่นนะคะก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนการสั่งซื้อของนะคะ ก็คือถ้าเรานะคะสั่งซื้อของแต่ละครั้งนะคะเราก็จะได้เงินนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เท่ากับ สิบบาทเนาะนะคะ ทุกคนเว็บตัวนี้นะคะถอนขั้นต่ำนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ทุกคนฟังไม่ผิดเนาะถอนขั้นต่ำนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ส่วนวิธีนะคะที่การที่เราจะไปเล่นนะคะ ก็ไม่ยากเลยเนาะให้เรานะคะมาคลิกตรงที่คำว่านะคะจับทันทีนะคะ ทุกคน แล้วเรานะคะก็รอให้มันเต็มเนาะนะคะรอให้การสั่งซื้อของตัวนี้เต็มนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะสั่งซื้อของแบบหลอกๆนะคะ เราไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าเขาจะมาส่งของให้เราจริงเนาะนะคะ เป็นการสั่งซื้อของแบบหลอกๆนะคะ เพื่อเราจะกินเปอร์เซ็นต์กับเขา สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกคนเนาะนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาแบบอัพโหลดเสร็จนะคะ ทุกคน นี่นะคะ พอเขาแบบอัพโหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เขาก็จะเขียนนะคะจำนวนการสั่งซื้อนะคะหนึ่งร้อยบาทค่าคอมมิชชั่นสิบบาทนะคะ ทุกคนจำนวนเงินที่จะคืนเนาะหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ ทุกคนก็คือตอนนี้นะคะเราปั่นได้นะคะหนึ่งร้อยสิบบาทเนาะนะคะ ทุกคนให้เรานะคะกดที่คำว่า ส่งคำสั่งซื้อนะคะ ทุกคน พอเรานะคะกดที่คำว่าส่งคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะเด้งมารายละเอียดนะคะ สินค้าตรงนี้นะคะ ก็คือเขาจะบอกว่าให้เรานะคะรอดำเนินการเนาะนะคะ ก็ให้เรานะคะกดมาที่ด้านบนตัวที่เป็น ลูกศรนะคะ สีแดงตรงนี้เลยเนาะนะคะ พอเราทำการสั่งซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะกดมาที่หน้าหลักเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเพื่อที่เราจะมาดูรายละเอียดต่างๆนะคะสำหรับเว็บตัวนี้เนาะนะคะ ส่วนที่คำว่ารายการนี้นะคะ ก็คือจะเป็นรายการนะคะที่เราสั่งซื้อของเสร็จเมื่อกี้นะคะ ที่เอ็มให้ทุกคนดูนะคะ ที่ เขียนคำว่ารอดำเนินการหรือเสร็จสมบูรณ์นะคะ ทุกคน ส่วนนะคะ วี ไอ พี นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสายเติมนะคะ วี ไอ พี นะคะ ก็คือสายฟรีนะคะ เราจะทำได้นะคะ ก็คือใส่ฟรีนะคะ ทุกคนเนาะเราจะทำได้นะคะ ก็คือวันละสิบบาทนะคะ ทุกคนหรือวันละ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะสำหรับการสั่งซื้อของนะคะ ทุกคนให้เราเขาจะทำได้นะคะ วันละครั้งเนาะนะคะ แต่นะคะถ้าใครอยากลงทุนนะคะ ก็มีนะคะ แต่ เว็บตัวนี้นะคะก็ขึ้นอยู่นะคะ ว่าทุกคนจะลงทุนไหมเนาะนะคะ ทุกการลงทุนนะคะ ก็มีความเสี่ยงเสมอนะคะ ทุกคนสำหรับสายที่อยากเสี่ยงดวงนะคะ หรือสายอยากลงทุนนะคะ เอ็มก็ไม่ว่ากันเนาะนะคะ ส่วนการลงทุนนะคะ ก็ให้เรานะคะ คลิกมาตรงที่คำว่าเติมเงินตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน พอเรานะคะคลิกมาที่คำว่าเติมเงินแล้วนะคะ เขาก็จะมีนะคะยอดปัจจุบันนะคะ ทุกคนก็คือตอนนี้นะคะ ยอดปัจจุบันของเอ็มก็คือหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ อันนี้ก็คือจะได้รับนะคะสองร้อยบาทก็คือใส่ฟรีนะคะ น่าจะได้รับสองร้อยบาทเนาะในการเล่นนะคะ ทุกคน ส่วนนะคะวิธีการเติมนะคะก็คือจะ วิธีการเติมนะคะ ก็คือเขาจะให้เรานะคะ เลือกว่าเราจะเติมเป็น วี ไอ พี อะไรนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูก่อนเนาะนะคะ ส่วน วี ไอ พี นะคะ เขาก็จะมีหลาย วี ไอ พี เนาะนะคะ วี ไอ พี สอง นะคะ เขาก็จะให้เรานะคะถอนทุกวันนะคะ ก็คือ หนึ่งพัน นะคะ คูณหนึ่งเนาะนะคะ ก็คือ หนึ่งพัน บาทนะคะ ทุกคนคำสั่งซื้อรายวันนะคะ สิบ เนาะนะคะ ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ก็คือ ศูนย์ จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนรางวัลทีมนะคะ อันทีมนี้ก็คือจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ จากการที่เราเชิญเพื่อนนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ก็จะมีนะคะหลายรายการนะคะ ให้เราเลือกเนาะนะคะ ถ้าเรานะคะลงทุนแพงเราก็ได้เปอร์เซ็นต์กับตรงนี้แพงนะคะ แต่ย้ำนะคะสำหรับสายเสี่ยงดวงเท่านั้นนะคะ ถ้าใครไม่อยากเสี่ยงนะคะ ก็เล่นเป็นสายฟรีเนาะนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะคะ เว็บเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาเร็วหรือไปเร็วนะคะ ทุกคน แต่ถ้าได้ถอนนะคะ อินจะมาถอนให้ดูเนาะนะคะ ทุกคน ส่วนตัวที่เป็นนะคะ ตัวช่วยนี่นะคะ ก็คือเป็นการนะคะที่เขาจะให้เรานะคะ ก็คือเรามีปัญหาเรื่องอะไรนะคะ เราสามารถติดต่อแอดมินเขาได้นะคะ เพื่อทำให้เขาแบบช่วยเราได้เนาะ แล้วถ้าเรามีปัญหาอะไรเนาะ ถ้าใครอยากสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามเอ็มใต้ล่างคลิปได้นะคะ ทุกคน ตอนนี้เราถึงไหนแล้วนะคะ อ๋อ เราจะมาบอกนะคะ วิธีการเติมนะคะสำหรับการเติมนะคะสำหรับ วี ไอ พี เนาะนะคะ สมมุตินะคะว่าเราจะเติมนะคะ สองร้อย นะคะ ก็ให้เรานะคะคลิกมาที่คำว่า สองร้อย นะคะ แล้วนะคะ ให้เรานะคะคลิกเข้ามาที่คำว่าส่งตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน พอเรานะคะคลิกเข้ามาที่คำว่าส่งตรงนี้นะคะ เขาก็จะมี คิว อาร์ code นะคะ ให้เราสแกนนะคะ เพื่อที่จะทำการโอนนะคะ จากธนาคารของเรานะคะ เข้ามาหาเขาเนาะนะคะ ก็เป็นการสแกนโอนนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ อันนี้นะคะสำหรับสายเติมนะคะ แต่สายฟรีนะคะ ก็มีทุนหนึ่งร้อยบาทให้อยู่แล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวเอ็มจะขอข้ามตรงนี้ไปนะคะ ทุกคน พอเรานะคะออกมาจากการเติมแล้วนะคะ มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่าทีมตรงนี้นะคะ ทุกคน ทีมตรงนี้นะคะก็คือสายเชิญเพื่อนนะคะ หรือการเชิญเพื่อนเนาะนะคะ ถ้าเราจะเชิญเพื่อนนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ให้เรานะคะคัดลอกนะคะ ลิงก์อ้างอิงนะคะ หรือรหัสอ้างอิงของเรานะคะ เพื่อเชิญเพื่อนนะคะ จะเป็นช่องทาง Facebook นะคะ แล้วก็ ไอ จี นะคะ ไลน์ อะไรก็ได้เนาะ ให้เรานะคะไปเชิญเพื่อนมาได้นะคะ เพื่อนก็จะได้เปอร์เซ็นต์กับเรานะคะ เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์กับเพื่อนเหมือนกันนะคะ ทุกคนต่างคนต่างได้เปอร์เซ็นต์เนาะนะคะ รางวัลผู้อ้างอิงนะคะ ทุกคนก็คือผลตอบแทนนะคะ ที่ได้รับนะคะ สมาชิกคุณสมบัตินะคะ ก็คือรางวัลต่างๆ อันนี้เราต้องไปเชิญเพื่อนก่อนนะคะนะคะ ทุกคนเราถึงจะได้รายละเอียดนะคะต่างๆของเว็บตัวนี้เนาะนะคะ ส่วนนะคะบัญชีผู้ใช้นะคะ ด้านล่างนี้นะคะ ก็เป็นบัญชีของเรานะคะ ที่นะคะ วันนี้ทำได้นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ หนึ่งร้อย นี่คือทุนเรานะคะ กำไรเราคือ สิบ บาทนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ก็คือรายการวันนี้นะคะ หนึ่งนะคะ ก็คือทำหนึ่งรายการ ค่าคอมมิชชั่นนะคะ วันนี้ สิบ ก็คือ สิบ บาทนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนวันนี้นะคะ ก็คือ ศูนย์นะคะ ก็คือให้เรานะคะมาเจาะจงที่ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ผลตอบแทนเราไม่ต้องไปดูเนาะนะคะจำนวนการสั่งซื้อ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ค่าค่าคอมมิชชั่น สิบ บาทนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ก็เป็นเว็บนะคะที่เราแบบ สมัครนะคะ เพื่อที่เราจะมารับทุนเนาะรับทุนในการเล่นนะคะ เพื่อทำเปอร์เซ็นต์ให้เรานะคะ ก็ ถ้าใครนะคะว่างๆก็เล่นได้นะคะ ทุกทุกคนเนาะนะคะ คลิปที่เอ็มจะมารีวิวนะคะ ก็เป็นเว็บนะคะสำหรับคนอยากได้เงินนะคะ สายฟรีเท่านั้นนะคะ สายเติมก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ให้ทุกคนนะคะพิจารณานะคะ ก่อนที่จะเติมเนาะนะคะ ย้ำเสมอนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะคะ ทุกคนให้พิจารณาไตร่ตรอง หรือใครพอมีทุนก็สามารถเติมได้นะคะ หรือเล่นได้นะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ก็คือนะคะเราก็ไม่การันตีนะคะ ว่าเว็บนี้จะอยู่ตลอดไหมเนาะนะคะ ทุกคน ส่วนนะคะถ้ามีอะไรดีๆนะคะ เอ็มจะมารีวิวเรื่อยๆนะคะ จะมาแนะนำให้ทุกคนนะคะ ดูเรื่อยๆเนาะนะคะ ขอแค่ทุกคนนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กด Subscribe YouTube เอ็มด้วยนะคะ เพื่อที่เอ็มจะมีกำลังใจนะคะ ในการมาลงคลิปเรื่อยๆนะคะ ถ้าทุกคนนะคะ ติดตามเยอะๆ เอ็มอาจจะมีนะคะ โบนัสพิเศษหรือแจกเงินนะคะ หรือเงินทูแจกเงินทูเนาะนะคะ ถ้าทุกคนนะคะ ติดตามนะคะ เอ็มอาจจะมีเงินมาแจกทุกคนด้วยนะคะ ทุกคน แต่ตอนนี้นะคะก็คือรอให้ช่องเอ็มนะคะ ผู้ติดตามครบก่อนนะคะ ก็คือผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะคะ แล้วก็ ให้ทุกคนนะคะ ดูจนแล้วก็แบบติดตามเยอะๆนะคะ เอ็มถึงจะมีรางวัลมาแจกนะนะคะ ทุกคนเราอาจจะคลิปนี้อาจจะพูดมากนิดนึงนะคะ เพราะว่าก็อยากแบบแบ่งปันความรู้นะคะ แล้วก็สาระบางเรื่องนะคะ อาจจะติดติดขัดๆหน่อยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนก็คือนะคะ เว็บที่เอามาลงนะคะ ก็คือย้ำนะคะ เป็นสายฟรีเท่านั้นนะคะ ก็คือแบบจะดีนะคะสำหรับคนที่แบบอยากติดตามเอ็มเนาะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคน ถ้าใครนะคะสงสัยอะไรก็คอมเมนต์นะคะไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะเดี๋ยวเอ็มจะไปตอบให้ครบทุกคนเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าถอนได้ยังไงนะคะ เอ็มก็จะมาลงอีกคลิปหนึ่งเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะไปนะคะ ก็ ให้ทุกคนนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเว็บต่อไปหรือคลิปหาเงินที่เอ็มจะมาลงเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณนะคะ ที่ดูกันจนจบเนาะนะคะบาย